ความสามัคคีนั้นอาจหมายความถึงเห็นชอบเห็นพ้องกันโดยไม่แย้งกัน ความจริงงานทุกอย่างหรือการอยู่เป็นสังคม ย่อมต้องมีความขัดแย้งกัน ความคิดต่างกัน ซึ่งไม่เสียหาย แต่อยู่ที่จิตใจของเรา ถ้าเราใช้หลักวิชาและความปรองดองด้วยการใช้ปัญญา การแย้งต่างๆย่อมเป็นประโยชน์ ถ้ามีรากฐานของความคิดอย่างเดียวกัน รากฐานของความคิดนั้น คือแต่ละคนจะต้องทำให้บ้านเมืองมีความสุข มีความเป็นปึกแผ่น พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร
บรรจบวานมงคลดลสวัสดิ์ เลิศพิพัฒน์สุภรามหาสมัย ทรงธนุชาติศาสตร์ศิลป์ทั่วถิ่นไทย พระรัตนตรัยประทานพรบวรเทิน ควรมิควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม คณะผู้บริหารและพนักงาน บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด
พฤติกรรมของลูกคือผลผลิตจากการเลี้ยงดูของพ่อแม่นะคะ คุณผู้ชมคะ ช่วงนี้พบกับโดนัทภัทรพล และเมเมธัญญาวี ในละครชุดอุ้มรักปาฏิหาริย์ต่อด้วยรายการชิดจอรอดูค่ะ